จ้านี่มาซื้อเป็ดนะคะเป็ดย่างเกลือหลานย่าโมนะคะยังไงก็ฝากเลยเด้อค่ะเด้อ ซื้อทางไปอ่ะสัตหีบเนาะค่ะนี่แม่ค้าใจดี
เดี๋ยวแถมคอให้ด้วยคอหนึ่งค่ะ
มาซื้อเพิ่นประจำ จ้าขอบคุณค่ะโอเคค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มือนี่ มาพบกันในเมนู ส้มตำจ้าส้มตำ แล้วก็ เป็ดย่าง ร้านย่าโมนะคะฝากด้วยต้นคลิปนะคะต้นคลิปที่แนะนำไปนะคะ อืม ก็มีผักสลัดเนาะค่ะเนาะผักสลัดอืม อืม แล้วก็ผักกระถินค่ะผักกระถินอืม แกะแล้วแกะแล้วแกะไปแล้ว อืม มาค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มากินกัน เริ่มเลย จึ๊บ โอ้โหพี่น้องมั้ง อืม เคยได้เมืองหนังจักจักวงวงบ่สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยน่ะ เวลาข่อยเมืองอันฉากกินไก่นี่นึกอยากนำเขาเจ้าคักเด้อค่ะเด้อเนาะ อืม อืม เป็ดน้องเขาอร่อยมากนะคะ ตัวละสองร้อยเก้าสิบอืมอร่อย แซ่บแซ่บค่ะ ภาษาไทยเอิ้นอร่อยภาษาอังกฤษเอิ้น delicious ภาษาญี่ปุ่นเอิ้นโออิชิ โอ้พี่น้องอยากให้มากินนำกัน มีน้ำจิ้มพร้อมนะคะน้องเพิ่นเห็นหลายๆมาสองกระปุกเลย อืม อืม ขอบอกว่าบ่มีข้าวค่ะแล้วกับตำบักหุ่ง ข้างนอก มา มากินกัน คำแรกนี่ เรากินกับน้ำจิ้มก่อนเนาะค่ะ ชิมมึงมันมีสองอันมันต่างกันจังไดเนาะ อืมหอม มะขามเปียกค่ะ อืม น่าจะอันเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นเห็นไก่มันโต เป็ดมันโตใหญ่ เดี๋ยวกินบ่เบิด เพิ่นเลยให้มาสองกระปุกค่ะน้ำจิ้ม ดีมากดีมาก บัดนี้มาลุยกันกับส้มตำเด้อค่ะเด้อ อืม พี่น้อง แซ่บค่ะ อืม อืม มันก็สิ มื้อนี้ไคแหน่ค่ะ นั่งสวนแต่มีผู้ช่วย ผู้ช่วยจัดพัดลมให้ <laughs> อืม กินบ่เหม็นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเฮ็ดดี คำใหญ่ๆ อืม เมนูนี้ต้องใส่มือกินเด้อค่ะ มันค่อยแซ่บ อืม หมดไปหนึ่งน่องแล้วนะคะ น่องที่สอง ตามมาติดๆ อื้อหือ ทุกคน นี่เป็นเมนูโปรดเลย เพราะว่าที่บ้านนอกเราไม่ได้จะได้กินง่ายๆ อันบ่แม่นว่าหยัง ข้อยบ่กล้าฆ่าเป็ด สอง หนึ่ง บ่กล้าฆ่าเป็ด บ่อยากทำบาป มีผู้เฮ็ดขายจั่งซี้น่ะข้อยมักหลาย ข้อยไปซื้อเลย ไกลปานใดข้อยก็ไปซื้อเด้อ เพราะว่าแถวนี้มันก็มีแต่ไก่เนาะ เป็ดมันก็หายากเนาะ ถือว่าโชคดีมากมากเลย แต่ว่าก็ขอบคุณหมู่แนะนำมาค่ะ หมู่เพิ่นไปซื้อก่อน อืม เพื่อนข้อยเพิ่นไปซื้อก่อน เพิ่นเลยว่า อั่น ข้อยมักกินบ่เป็ด ข้อยก็เลยว่า อุ๊ย มักตั่วเธอ ฉันน่ะเป็นคนมักกินเป็ดโดย โดย โดยปกติแล้วแฮ่งสิมาย่างเกลือให้ฉัน ฉันบ่ต้องไปฆ่าไปหยังแฮ่งมักเลยว่าจั่งซี้เนาะ อืม ต้องขอบคุณเพิ่นหลายหลาย ที่มาแนะนำค่ะ แต่ก่อนบ่รู้เดะค่ะ เพิ่งรู้ แซ่บค่ะ ตำบักหุ่งข่อยใส่บักกอกเด้อ บักกอกข่อยนี่ป้าข่อยนี่ใจดีใจดี ป้าข่อยอยู่บ้าน มันไปเก็บมาข่อยก็ฟรีซไว้ข่อยกินได้เป็นปีค่ะ เพิ่นไปเก็บในป่า ขอบคุณหลายๆคุณป้าป้าแต้ม <laughs> เพราะว่าร้านมัก ไปหามาไว้ให้ อืมทุกคน อร่อยมากเลยอืม โออิชิ ก็อยากกินข้าวไปนอกค่ะมื้อนี้ อืม อืม พี่น้องมา ปาด <laughs> ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ น่าความมัก บ้านข่อยดีๆแล้วค่ะมีปลามัน ไปเก็บผักกระถินพร้อม ไปเก็บข้างทางแต่อยู่ในป่ามันเขาเจ้าค่ะ ปลอดสาร เพราะว่ารถมันบ่ได้ผ่านหลาย ถ้าไปหาเก็บเห็ดกันค่ะไปเก็บกระถินอืมเดี๋ยวก็จะไปเก็บเห็ดแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดอยู่ เห็ดจุค่ะ อืมทุกคนมั้ง หนังอันนั้นแม่เนาะหนังจักรๆวงๆแม่เนาะที่เพิ่นไปเข้าป่า อ้อ ฉีกเป็ดฉีกไก่กินเนาะอืม กินหลายก็เว้าเนาะค่ะเนาะ กินหลายก็เว้าลองเบิ่งกัน อืม ในไก่กับเป็ดนี่ข้อยมักกินอยู่สองหม้องเด้อ ปีกกับขา นอกนั้นไผสิกินก็กินโลด ปลาคือกัน ปลากินแต่พุงกับหัว นอกนั้นไผสิกินก็กินค่ะ อืม จะเป็นหม้องๆค่ะ แซ่บแซ่บ หมดไปสองขาแล้ว มาอีก อันนี้เป็นปีกด้วยจ้ะ อืม โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อล้วนๆเลยค่ะ โปรตีนล้วนๆเลยตรงเนี้ย อืม พี่น้อง ไปตำบักหุ่งดีกว่าค่ะ อยู่ดีไม่แห้งบ่เนาะค่ะมื้อนี้ อืม แซ่บค่ะ ฝีมือเจ้าของเนาะ บ่แซ่บก็สิว่าจั่งใด คำใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้ กินกับน้ำจิ้มดีกว่า ใช่ มาค่ะ มากินนำกัน แซ่บแซ่บเด้ อืม ให้เซาเคอร์ฟิวก่อน ข้อยสิไปกินกับแม่ข้อยเด้อ กินคนเดียวไปก่อนค่ะ แต่ชีวิตปกติข้อยกินผู้เดียว ตลอด <laughs> อืม คนอยากให้มากินนำกันเนาะ อืม เพิ่นบ่หยุดเด้อค่ะ เพิ่นยังขายปกติค่ะ น้องเพิ่นว่า แล้วเป็ดของเพิ่นเด้อ บ่มีอั่นค้างคืนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อต่อมื้อ เพิ่นเฮ็ดย่างเฉพาะ เฉพาะอั่นสิขายเบิดมื้อต่อมื้อค่ะ เพิ่นว่า พี่น้องอิ่มแล้ว อีกก่อน เอามากระมูมากระถิน เอาละเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอจบคลิปแค่นี้ แต่ก็ขอฝากช่องแหน่เด้อ อริตยา Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะที่จะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจแหน่ ทุกคอมเมนต์และกำลังใจ เฮ็ดให้เราได้ เฮ็ดให้ข้อยนี้ได้สร้างสรรค์ผลงานให้มาให้พวกเจ้าได้เบิ่งอย่างมีความสุข แล้วก็ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขคือกัน จั่งใดก็ลาในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดี มีเงินใช้หลายๆคือเก่าล่ะค่ะ คุณพระรักษา ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า